ทำไมมาช้า วันนี้วันสำคัญของพี่นะ จะทำลายเลิกแต่งงานของพี่หรือไง
โอ้โห Princess Bride ของสอง สวยที่สุดในโลกเลยค่ะ
รอก่อนเถอะวันไหนที่สองแต่งงานสองก็จะเป็น Princess Bride เจ้าสาวที่สวยที่สุด แย่งตำแหน่งพี่ไปแน่นอน
สองดีใจนะคะ ที่ได้อยู่ร่วมยินดีกับพี่หนึ่ง ในทุกช่วงเวลาสำคัญ โดยเฉพาะวันนี้ วันแต่งงานของพี่หนึ่ง สองขอให้พี่มีความสุขมากๆในชีวิตคู่นะคะ
พี่ต้องมีความสุขสิ พี่ต้องเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก เพราะพี่จะได้แต่งงานกับผู้ชายที่พี่รัก และพี่ก็ไม่คิดว่าจะรักใครได้อีก
พี่หนึ่งคะ ฝ่ายเจ้าสาวพร้อมหรือยังคะ ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยเขาพร้อมแล้วนะคะ แล้วเขารออยู่แล้วนะคะพี่หนึ่ง
พร้อมแล้วจ้ะ
เดี๋ยวค่ะ น้องเล็กล่ะ
เออเพื่อนเจ้าสาวหายไปไหนอีกคนอ่ะ
มาแล้วค่ะ
มาพอดีเลย
ทำไมมาช้า วันนี้วันสำคัญของพี่นะ จะทำลายเลิกแต่งงานของพี่หรือไง
น้องเล็กก็มาแล้วไงคะพี่หนึ่ง ไม่เอานะอย่าอารมณ์เสียไปเลยค่ะ เดี๋ยวเจ้าสาวไม่สวยนะ นะคะ
เอ้ยพี่หนึ่งคะ ลุงหนาว่าเราไปกันเถอะค่ะเดี๋ยวเสียเลิกเสียยามครับพี่หนึ่ง เชิญเลยค่ะ
ทำไมต้องด่ากันขนาดนั้นด้วยอะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนน้องเล็กไม่เอานะ วันนี้วันแต่งงานของพี่หนึ่งนะ วันสำคัญ น้องเล็กพี่ขอนะ หนักเบาเราก็พี่น้องกันน่ะ เราเหลือกันอยู่แค่นี้เองนะอย่าโกรธแค้นกันไปเลย